ตอนนี้นะคะที่ MICHIKO Clinic ของเรานะคะ ก็มีการเปิดตัวเครื่องใหม่นะคะ ที่ชื่อ Volnewmer ทั้งหมอแล้วก็ทีมแพทย์ของหมอนะคะ มีประสบการณ์กับเครื่องนี้โดยตรงนะคะ ก็คือเราลองกับหน้าตัวเราเองมาทั้งหมดแล้ว แล้วก็ได้ทำกับคนไข้มาแล้ว สี่เหตุผลนะคะที่นำ Volnewmer เข้ามาที่ MICHIKO Clinic นะคะ เรื่องของการเก็บกระชับใบหน้าที่มีความหย่อนคล้อย มีปัญหาถุงใต้ตาไขมันถุงใต้ตาที่เยอะ มีปัญหาไขมันเปลือกตาที่ดูหนา เรื่องของปัญหาริ้วรอยเล็กๆ บริเวณตรงกลางของใบหน้า แล้วก็รวมถึงปัญหาเหนียงที่ไม่กระชับที่หย่อนคล้อย ก็จะมีตัวโหมดที่สามารถปรับเพิ่ม volume ทำให้ใบหน้าดูอิ่มฟูขึ้นมาได้ด้วย ถ้าเราต้องการให้ใบหน้าบริเวณนั้นๆน่ะดูฟูดูเต่งตึง ตัว Volnewmer เนี่ยพัฒนาขึ้นมาในเรื่องของการลดความเจ็บปวด เขาเรียกว่าหล่อเย็นตลอดเวลา แค่เราเอาหัวแนบติดกับผิวอะหน้าก็เย็นขึ้น อันนี้ก็เป็นการลดความเจ็บปวดที่ดีมากๆ ข้อต่อมาก็คือตัว Volnewmer ก็จะมีการแก้ปัญหาเรื่องของการ burn ที่บริเวณใบหน้านะคะ หัวเขาเนี่ยสามารถหมุนขยับให้มันแนบกับใบหน้าได้สนิทมากยิ่งขึ้น
หลังทำหนึ่งเดือนรู้สึกได้เลยว่าหน้าวียกกระชับขึ้นมาก จริงๆตัวเองไม่ได้สังเกตนะ แต่คนรอบข้างอะทักว่าไปทำอะไรมา ครั้งที่ทำเนี่ยหมอไม่ได้ทายาชาด้วย ก็แค่รู้สึกอุ่นๆนะคะ
ปกติแล้วอะค่ะหมอเป็นคนหน้าเล็กอยู่แล้ว ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องไขมันหรือว่าความหย่อนคล้อยจะเน้นในความฟูของผิวค่ะ เพราะว่าตรงเนี้ยเดิมอะของหมอแก้มตอบกว่านี้อีกตอนนี้ก็คือฟูขึ้นมาแล้ว
หมอทดลองกับตัวเองแล้ว แล้วก็ชื่นชอบถึงผลลัพธ์ยังไงก็อยากให้คนไข้ชื่นชอบแบบนั้นเหมือนกัน ใครที่สนใจตัวเครื่อง Volnewmer นะคะ ยังไม่มั่นใจหรือว่าอยากรู้ข้อมูลมากขึ้น หรือว่าอยากมาพูดคุยกับหมอหรือทักมาคุยอะไรเงี้ยก็ทักเข้ามาสอบถามหรือมาเจอหมอได้เลยที่ MICHIKO Clinic นะคะ